สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเอกสารนะคะ ก็คือใบเกิดที่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพูดไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็พ่อก็ได้เอาเอกสารใบเกิดนั่นแหละไปเซ็นที่อำเภอมาแล้วนะคะ เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องเนาะ แล้วก็ส่งมาที่กรุงเทพแล้ว ส่งมาถึงกรุงเทพวันนี้แหละ แล้วพอส่งมาเอกตรงเซ็นรับรองอ่ะ มันไม่ได้ระบุว่าเป็นอำเภออะไรอะค่ะ ระบุแค่ว่าเป็นนายทะเบียนอำเภอ เป็นผู้ช่วยนายทะเบียนอำเภอแค่เนี้ย แต่ว่าไม่ได้บอกว่าผู้ช่วยนายทะเบียนอำเภอโนนคูนอย่างเงี้ยนะคะอยู่อำเภอโนนคูนเนาะ ก็ทางกรุงเทพก็บอกต้องไปเซ็นใหม่ ต้องส่งไปเซ็นใหม่ หรือก็ต้องปริ้นใบใหม่แล้วก็เซ็นรับรองใหม่ แล้วก็ให้ระบุว่าเป็นอำเภออะไรนะคะ คือต้องสมมุติสำนักงานเขตคลองสานอย่างนี้ใช่ไหมต้องระบุคลองสาน หรือว่าของเอก็ต้องเป็นสมมติปลัดอำเภอโนนคูนต้องระบุโนนคูนด้วยไม่ใช่ เป็นปลัดอำเภอเฉยๆก็ไม่ได้นะคะ อันนี้แหละ <laughs> ปัญหาแค่ใบเกิดนี่ก็หลายก็ยุ่งอยู่นะคะยุ่งอยู่ ขนาดเราบอกพ่อไปแล้วนะว่าให้เขาระบุอำเภอด้วย <laughs> เขาก็ระบุอำเภอ <laughs> แต่ไม่ได้บอกว่าอำเภออะไร โอ้ย อุตส่าห์บอกพ่อว่าให้ถ่ายรูปมาดูก่อน ถ่ายรูปมาดูก่อนพ่อก็ ถ่ายไม่เป็น ไม่รู้จะถ่ายตรงไหน กับโทรศัพท์ของแกนะคะ แกก็ส่งไปกรุงเทพเลย ส่งไปกรุงเทพเลยมันก็ไม่ผ่านทีนี้ ทางกรุงเทพก็บอกว่า ได้รับ EMS แล้วนะคะ แต่ว่าต้องเซ็นใหม่ เอกสารมันไม่ผ่าน เราก็โอ้ยนี่ยังไป <laughs> ต้องย้อนกลับไปที่เดิมอีก ต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่อีก ไม่รู้ว่าทางอำเภอจะเซ็นให้ไหม เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเขาบอกว่าเซ็นแล้วเขาไม่เซ็นอีก เราจะทำยังไงล่ะทีนี้ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ แต่ก็ไม่ยอมเซ็นอ่ะ แล้วก็เราก็ต้องโทรไปเองแหละ ถ้าสมมติเขาไม่เซ็นอ่ะ ก็จะให้ทำยังไงเนาะ ทางนี้ก็จะเอาเอกสารอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน รอดูนะคะเพื่อนๆว่า <laughs> เขาจะยอมเซ็นให้ไหมปลัดอำเภอหรือว่าผู้ช่วยนายทะเบียนอะหรือว่านายทะเบียนอะจะเซ็นให้ไหม ก็รอดูนะคะ ก็น่าจะประมาณพรุ่งนี้อะพ่อก็คงจะไปติดต่ออีกรอบ ให้เซ็นให้อีกรอบนะคะ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าสมมติมีความเคลื่อนไหวอะไรก็จะมาอัปเดตอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ